สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับ หรือ Pocket Incoming นะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ มาอัปเดตกิจกรรมครับ ตู้กาชาเข้าแล้วนะฮะ อย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในช่วงผ่านส่วนของ Playlist Mega Monster ได้ใน Playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนั่นเองนะครับไปดูคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Topup Center นะครับเป็นร้านเติมเกมราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าหรือว่าเกมใหม่นะครับมีแพ็คต่างๆนะครับให้เติมอย่างมากมายนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะลืมนะฮะเช็คเครดิตเพจใต้คลิปให้ด้วยนะกันนะครับผมอ่ะอย่าลืมแล้วกัน ACK Game Topup Center นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนะครับกิจกรรมต้นสัปดาห์เอาอีกแล้วครับตู้การันตีเทพเข้าอีกแล้วนะฮะอยู่นี้ก็อย่างที่ผมบอกก็คือสัปดาห์หนึ่งมาสองรอบเลยนะแต่ก่อนมาแค่วันศุกร์ใช่ไหมฮะอย่างนี้ต้นสัปดาห์วันจงวันจันทร์อังคารก็มานะฮะอ่ะตู้การันตีนะครับสัปดาห์นี้ครับนี่เลย groudon นะฮะ groudon groudon กับ Diancie นะฮะผมเฮ้ยตัวนี้เก่งทั้งคู่เลยนะครับผม อ่ะก็สำหรับใครที่เล่นสองตัวนี้อยู่นะฮะหรือยังไม่มีและอยากได้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ อ่ามาสุ่มเทพกันตรงนี้ได้นะครับก็การันตีอยู่ที่ประมาณรอบที่แปดนะฮะเตรียมเพชรไว้ประมาณ สองหมื่น แล้วกันอาจจะหลุด rate รอบที่เก้านะฮะอาจจะประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมได้เลี่ยงเร็วเลยก็ประมาณรอบที่เจ็ดอะไรประมาณนี้แต่ว่าอย่างที่ผมเคยสุ่มก็คือรอบร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันออกรอบที่แปดกันทั้งนั้นแหละนะครับผมอ่ะโอเคเตรียมไว้แล้วกันนะครับกราดอนกับเดียนซี่นะฮะอ่ะโอเคกิจกรรมสุ่มเทพมาแล้วฮะตรงนี้ ต่อมานะครับผมก็ไปดู Value Pack นะฮะอ่ะ Value Pack นะครับก็จะมีแจกเพชรอีกเช่นเคยนะครับไอ้พวก Value Pack Limit Time Event เนี่ยจะมีแจกเพชรตลอดอ่าแล้ววันที่ Frame Pack ครับ Pack Skin เนี่ยถ้าเกิดใครเติม Pack Skin สิบห้าเหรียญเนี่ยนะครับก่อนอื่นเลยมารับของฟรีก่อนนะครับก็คือพลังกายแล้วหนึ่งเพชรหนึ่งร้อยทองหนึ่งแสนนะรับไปเลยนะฮะ ผมเพิ่งจะใช้พลังกายแบบเมื่อวานเองนะฮะ แล้วก็แพ็ก Newbie ครับแจกหนึ่งร้อยเพชรครับเป็นสองร้อยเพชร นะครับผม S Selection นะครับแจกหนึ่งร้อยเพชรเป็นสามร้อยแล้วนะฮะตรงนี้แจ่มๆเลย ต่อมาครับแพ็กกรอบรูปครับมาขาประจำครับแจกห้าร้อยเพชรครับตรงนี้นะครับแปดร้อยเพชรเข้าแล้วนะฮะ อ่าเมื่อนะครับเมื่อวานนะครับผมลงคลิปนะครับยี่สิบวิธีหาเพชรในเกมนี้ทั้งหมดนะฮะสามารถรับชมได้นะครับก็ สามารถรับชมได้เลยใน playlist ของ Megamon นะ ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ผมรวบรวมมาหมดแล้วแหละนะฮะ คิดว่าน่าจะครบถ้วนอยู่นะครับ ยี่สิบ วิธีการหาเพชรในเกมนี้เลยนะ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สามพัน นะครับผม สัปดาห์เนี่ยได้ประมาณ สองหมื่น ได้นะครับเพชรเนี่ยถือว่าได้สุ่มเทพทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าเกิดว่าลองทำตามดูประมาณ ยี่สิบ วิธีนะฮะ อ่าต่อนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นแพ็ค Winter Rune นะฮะ อ่า rune แดงนะครับ มาเว้ยเฮ้ย มีเยอะเลยนะนะครับผม แล้วก็นี่ครับ อุ้ย เซราล่าครับ มาอยู่ตรงนี้เหรอ เซราล่าประมาณ สามเหรียญนะฮะ สามเหรียญก็ราวๆร้อยกว่าบาทนะฮะ ก็ได้เซราล่าสี่ดาว ทำไมมันถึงสามเหรียญ เพราะว่ามันเก่งกว่าคนอื่นเขาไงนะครับ มันเก่งกว่า มันหายากกว่า ปกติไอ้พวกเทพตัวนี้จะอยู่แค่เหรียญเดียวใช่ไหมฮะ สามสิบห้าบาท แต่นี่คือมันเก่งกว่าก็ต้องจ่ายหน่อยละสามเท่าเนาะ ถ้าเกิดใครจะไปทำห้าดาวก็ซื้อสี่ดาวอีกตัวนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เลยนะครับผม แปดดาวเนี่ยกำลังเก่งเลยนะ เซราล่าเนี่ยแปดดาวกำลังเก่งนะครับผม อย่างผมเองผมใส่ฟรีผมก็รอกิจกรรมอย่างเดียวนะครับผม ไม่ต้องรีบไม่รีบไม่ร้อนนะครับผม ตอนนี้ผมรอนกวายอย่างเดียวนะฮะ อ่าโอเครับเพชรไปกันอีกหนึ่งร้อยครับ อ่าไปเสร็จแล้วครับ หน้าต่างนี้นะครับ แจกเพชรเราไปเท่าไหร่แล้วอะ เก้าร้อยเพชรนะตรงนี้นะครับ แจ่มๆประมาณเก้าร้อยเพชรนะฮะ อ่าต่อมานะครับผมไปดู เอออย่าลืม community นะครับ ที่ผมรีวิวไปนะครับ เมื่อวานใครที่ยังไม่ได้รับนะครับโปเกมอนเทพที่เป็นพาวเกียร์นะ อย่าลืมมารับกันนะฮะผมตรงนี้ระบบเกมแจกให้นะครับ หลังจากที่เราอัปเดต patch กันไปนะฮะพาวเกียร์สี่ดาวนะ อย่าลืมมารับกันนะครับ ต่อมานะครับ Time Limit อ่าเรามาดู Time Limit กันก็จะมีเทพคงค้างนะครับ ก็ยังมีดาร์กไลยังอยู่กับเรานะฮะสามสิบห้าบาท อ่ะ Rune Chapter Pack นะครับผมรับไปเลยห้าร้อย ห้าร้อยเพชรนะครับผม ต่อมานะครับเซคลอมเฮ้ยตัวนี้ดีครับตัวนี้เก่งมากเอาไปเล่นกับเซราล่าเล่นทีมอ่าสายฟ้าได้ครับเก่งเลยตัวนี้ อีกห้าร้อยเพชรครับเป็น หนึ่งพัน นี่เซราบีครับเฮ้ยมาอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะวันก่อนยังสุ่มการันตีเทพอยู่เลยอ่ะเซราบีครับสามสิบห้าบาทอ่าจัดไปนะครับผม พันห้าร้อย แล้วนะเมโลเอต้าก็อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่า สองพัน เพชรแล้วนะครับผมแจ่มๆเลยเอาเดียงซี่นะครับมาอยู่ตรงนี้อีกนะ อีกหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมเป็น สองพันหนึ่ง นะครับโอ้โหสุ่มในกาชาไม่พอมาทำดาวเพิ่มต่อได้ตรงนี้อีกนะครับรู้สึกว่ามันจะมีร่างเมกานะครับเมกาเดนซี่มาใหม่ปะเออตอนนี้ สองพันหนึ่ง แล้วเนาะจัดไปนะครับ best pack อันนี้ไม่ต้องนับเลยอันนี้มันของเก่านี่ สองพันหนึ่ง ครับอ่าอันนี้ก็ยังอยู่กับเรานะครับผม Amulet Exchange Ring Exchange Earring Exchange Knuckle Exchange นะครับแล้วก็จะมีครับ Purchase Rebate ครับมาใหม่นะครับก็เป็นกิจกรรมอ่าซื้อแล้วครับแล้วก็ได้ของคืนนะครับประมาณนี้หกสิบเพชรนะครับสตาร์ทแต่หกสิบเพชรนะก็จะได้คืนนะครับ refund คืนไปคืนไป ไอเทมที่ได้ก็จะมีพวก common shard นี่มี Legendary นะครับ Universal Shard ด้วยนะครับที่น่าสนใจนะ ไอทองผมไม่พูดถึงแล้วกันเพราะไม่ได้ทุกแพ็คนะฮะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์อัปเกรดอะแล้วก็กล่องนะครับ กล่องประดับนะ แล้วก็น้ำยา เอ็กซ์ พี นะครับ นี่ Legendary ได้ถึง หกสิบ เลยนะ สูงสุดคือ ห้าหมื่น เพชรนะ ถ้าเกิดว่าใคร อ่าเติมเพชรก็จะได้ตรงนี้กลับคืนไป แล้วก็มี Diamond Spending Rebate นะครับ ก็ใช้จ่ายเพชรแหละนะครับ สตาร์ทตั้งแต่ สามร้อย นะ จะได้รับไอไอไอเทมนี้ไปอัปเกรดออกมานะครับผม แล้วก็ไล่เรียงไปเนี่ยจะเป็นพวกกล่องนะฮะ กล่องเศษโปเกมอน S นะครับผมอืมสตาร์ทตั้งแต่ หนึ่งพัน เนี่ยนะครับ ได้เศษโปเกมอน S ไปก็จะมีไฟเออร์นะครับ มีบากอนแล้วก็มีในส่วนของลูคาริโอนะ ลูคาริโอมีร่าง Mega ด้วยนะฮะ ตัวใหม่นะฮะ ไล่ไปเรื่อยเป็นหูหลายชิ้นเลยนะ สามารถเรียกได้ สาม ตัวเลยมั้งเนี่ย อ่ะ สูงสุดถึง สี่ สี่หมื่นเพชรนะ อ่ะเราไปแพ็ก Super Sale ก็แจก สามสิบ เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาครับ Rune Limit แจก ห้าร้อย นะ อ่าเบสเซ็ตหน้าต่างนี้แจกเรา สองพันหกร้อย นะครับ เมื่อกี้ เก้าร้อย เป็น สามพันห้าร้อย นะ อ่า กิจกรรมสัปดาห์นี้แจกอีกแล้ว สามพันห้าร้อย เพชรนะฮะ ตอนนี้ผมมีอยู่ สามหมื่นหกพัน นะฮะ ไว้สุ่มเทพอีกทีหนึ่ง ต่อมาครับในส่วนของ rune ไอ้ไม่ใช่ของ rune ดิอ่า ในส่วนของ Reward นะครับผม Reward ก็จะมีพวกรับพลังกายผมรับก่อนแล้วกัน ผมซื้อด้วยนะ สามสิบ พลังกาย ซื้อเก็บไว้ผมรับไม่ทันนะฮะ รับไปก่อนนะครับตรงนี้ อ่ะ มารับไป กิจมันดิอ่ะแล้วก็จะมี Shard Exchange นะครับ Shard Exchange เนี่ยก็จะเป็นเอาเพชรเนี่ยมาแลก shard โปเกมอนระดับ S ได้นะครับ ใครขาด ใครเล่นโปเกมอนระดับ S อยู่แล้วอยากได้ shard นะครับ เอาไปทำดาวเนี่ยก็สามารถมาทำได้นะ แล้วก็นี่เลยครับ จะเป็นในส่วนของ Start Work Benefit นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็ตามเลเวลเนาะ เลเวล สามสิบห้า รับของได้นะครับ เลเวล ห้าสิบ รับได้อะไรประมาณนี้ คือทำตามเงื่อนไขอะครับ ใช้จ่ายทอง หนึ่ง ล้านนะครับ เล่น Instant สอง รอบ ซื้อ Energy ห้า ครั้ง เล่น Arena แปด รอบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เคลียร์ พา Aether Paradise เลเวล ห้า นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ทำภารกิจตรงนี้เลย จริงๆมันก็เป็นภารกิจที่เราเป็น quest รายวันอยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดเราทำเราก็ได้ชิปในส่วนของเอ้ย เดี๋ยวก่อน ใช้จ่ายเพชร สามร้อย นะครับ ได้ในส่วนของ เศษโฮโอด้วยนะ เออ สองเศษนะฮะ โอ้เยอะเหลือเกินนะครับผม อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถัดไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Lucky Spin Lunala นะครับ โอ้โหแม่งยังเหนียวแน่นว่ะ น่าจะสัปดาห์สุดท้ายแล้วมั้งเพราะนี่สิ้นเดือนแล้วเนาะ เดือนหน้าน่าจะดูดตู้การันตีแล้วนะครับผม แล้วก็มีวงล้อเพชรนะครับผมตรงนี้ ในส่วนของ ตรงนี้ไม่น่ามีนะฮะ ไม่น่ามีอะไร โอเค ตรงนี้ไม่มีคูณทรงคูณสองอะไรนะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวลองกวาดร้านดูก่อน อ่า ไม่มีคูณสองนะครับผม อ่ะโอเค แล้วก็ ประกาศไม่มีแจกอะไรมากมายครับ ประมาณนี้แหละ อ่ะโอเค เบ็ดเสร็จก็ประมาณนี้ครับ ก็แจกเพชรเราอยู่ สามพันห้าร้อย นะ แล้วก็มีการ์ดอนเดนซี่นะครับ สองตัวนะครับ Time Limit ก็จะมีดาร์กไลท์สามเซคลอมสี่เซเลบีห้าเมโลเอต้าหกนะ หกตัวนะครับ แล้วก็จะมี อ่า ตรงนี้อีกครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นแปดตัวนะครับผมอ่ะโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ